ด่วนพิเศษที่หนึ่งศูนย์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อยุธยาแล้วนะ ก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟเนี่ยนะครับ
แรก
เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้ก็ช้าอยู่ยี่สิบนาทีนะ โอ้คันสุดท้ายอยู่ตรงนี้พอดีเลย เออ นี่ก็ออกจาก เชียงใหม่มาตั้งแต่สิบแปดนาฬิกานะครับ ช้าอยู่ยี่สิบนาทีนะครับตอนนี้ ห้านาฬิกาสามสิบหกนะ
ยามเช้า ที่
โอ้นี้ อยุธยานี่อากาศเย็นมากเลยนะช่วงเช้าๆนะครับ
เชียงใหม่ เทพอภิวัฒน์ครับ
หนาวปากสั่นเลยนะ
กับขบวนรถไฟ ยามเช้า อยุธยา
ก็เดี๋ยวมีขบวนหลังตามกันมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีหนึ่งสี่ศูนย์ด้วย ส่วนใหญ่ก็จะ ล่าช้ากันนิดๆหน่อยๆนะครับ มาชมกันต่อนะครับ ห้านาฬิกา ห้าสิบนาทีนะ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ อุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ แม่ทีแรกนึกว่าจะมาลางทางด้านซ้ายนะ อ่าวันนี้ก็ล่าช้าอยู่สามนาทีนะครับได้ คิว เอส วาย ห้าสองสี่สามทำขบวนนะ โอ้ยหนาวจริงนะครับตอนเช้า
ที่สถานีอยุธยาที่สถานีอยุธยาผู้สารที่สถานีอยุธยาตรวจสอบสิ่งของและสมบัติของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนและที่สถานที่ สองรางการนะครับจะเป็นรถ ประเดี๋ยวเที่ยวรอบขบวนหนึ่งสี่ศูนย์ต้นทางอุบลราชธานีสถานีเทพอภิวัฒน์นะครับขบวนนี้ออกสถานีอยุธยาและสถานี บางปีรังสิตดอนเมืองสถานีเทพอภิวัฒน์นะครับที่สถานีอยุธยาครับ
รถเร็วหนึ่งสามสี่นะครับ อ่าเวียงจันทร์หนองคายกรุงเทพอภิวัฒน์นะ อ๋อมีพ่วง เจ อาร์ มาด้วยนะ
สถานีอยุธยาที่สถานีอยุธยาเพื่อรถที่สถานีอยุธยาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนและที่สถานที่สองรางการให้เป็นรถ เร็วเที่ยวรอบสายตะวันออกเฉียงเหนือหนึ่งสามสี่ต้นทางเวียงจันทร์ปากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
เจอาร์มาสามคันนะครับ
ขบวนนี้ออกสถานีอยุธยาและลงสถานี รังสิตดอนเมืองสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับที่สถานีอยุธยาครับ
คนก็เยอะทุกขบวนเลยนะรถทางไกลนะครับ เมื่อช่วงเช้า ตีสี่กว่าๆนะผมก็ลงมาจากขบวนที่หนึ่งสี่นะโอ้โหก็แน่นเหมือนกันนะครับ เยอะทุกคัน วันนี้หนึ่งสามสี่ก็ มาตามเวลานะ รอเวลาออกนะครับ หกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะ นะครับได้เวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ท้องฟ้าก็ใกล้สว่างเต็มทีแล้วนะ หกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ
เฮ้ยระวังข้างหลัง
อืมรอขึ้นกันเพียบเลยนะครับ ชุมทางแก่งคอยกรุงเทพ หัวลำโพงนะ นี่ส่วนใหญ่ก็
ที่สถานีอยุธยาที่สถานีอยุธยาผู้รถที่สถานีอยุธยาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนและที่สถานที่
เป็นคนทำงานนะครับ อันนี้ใช้อัลตอมสี่สี่หนึ่งศูนย์นะครับ
สอบทางการบริการเที่ยวเข้าขบวนสามสี่สองเอชุมทางแก่งคอยกรุงเทพหัวลำโพงครับขบวนนี้ออกจากอยุธยาแล้วสถานี บ้านโพครับช่องทางบ้านน้อยบ้านนาสถานีต่อไปครับอยุธยาครับ
โอ้เยอะแยะไปหมดเลยฮะอยุธยานะ โอ้โห เอ้นักเรียนก็ลงมานะครับ คนที่รอขึ้นก็เป็นคนทำงานนะ สามสี่สองนะครับ ชุมทางแก่งคอยกรุงเทพหัวลำโพง เมื่อสักครู่นักเรียนลงมานี่ก็เยอะเหมือนกันนะ อ้าวทาง หลังที่หนึ่งนี้ก็มีรถมานะครับ ขบวนอะไรเอ่ย อ่านี่ก็ชุมทางแก่งคอยเหมือนกันนะ
ที่สถานีอยุธยาที่สถานีอยุธยาเมื่อรถที่สถานีอยุธยาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน ผมจึงจราที่หนึ่งจุดสถานีรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนสามสามเก้าต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงตลอดมาไปสถานีชุมทางแก่งคอยครับขบวนนี้ออกสถานีอยุธยาและรถสถานี
อืมสามสามเก้านะครับ
บ้านหมามาประจันไปอยู่บ้านกลางท่าแก้วชุมทางบ้านภาชีเป็นสถานีต่อไปครับที่สถานีอยุธยาครับ
รถเร็วที่หนึ่งสามห้านะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีนะ คิว วาย ห้าสองสองเก้านะครับ แปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนะ
ที่สถานีอยุธยาที่สถานีอยุธยา รถที่สถานีอยุธยาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ให้ถูกต้องครบถ้วนและเป็นเวลาที่ในจุดสถานีรถ เรียนเที่ยวขึ้นสายตะวันออกถึงขบวนหนึ่งสามห้าต้นทางกรุงเทพ อภิวัฒน์ปากช่องนครราชสีมาไปสถานีอุบลราชธานีขบวนนี้ออกสถานีอยุธยาและรถสถานี ชุมทางมาบภาชี หนองแซงสระบุรีชุมทางแก่งคอยเป็นสถานีต่อไปครับที่สถานีอยุธยาครับขบวนนี้จะออกทางรถแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีครับ
อุ้ย มาเร็วนะครับจอดรอนะ หนึ่งสามห้าออกนะครับอ่าทางด้านขวามือนี่เป็นขบวนที่สองศูนย์แปดนะ นครสวรรค์กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ วันนี้ได้เอาสตอมสี่หนึ่งศูนย์หกทำขบวน โอ้โหลมแรงจริงครับ นี่ขนาดแดดออกยังหนาวอยู่เลยวันนี้
อ้าวสองหนึ่งมา
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีอยุธยาเป็นขบวนรถเร็วเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัยท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งขอบคุณค่ะ Attention please, the arriving train is the rapid train.
สองหนึ่งนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยนะ
มาแล้วครับ ขบวน หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ
สี่ห้าหนึ่งแปดนะ
วัดเด่นชัย
โอ้ยลมเย็นสดชื่น โอ้พื้นสะเทือนหมดเลยครับ มีรถมานะครับ สองหนึ่งก็ออกไปเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นคลิป สถานีรถไฟอยุธยานะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ